ได้ไพ่เดินทางจะไปไหนไหม มีอะไรหลายอย่างต้องจัดการไหมนี่นี่นี่มีไพ่เงินรออยู่ มีไพ่เจ็บใจมีไพ่เสียใจ มีไพ่คิดถึงเรื่องเก่า โอเค ถือว่าดีนะครับไพ่ชุดนี้ นะครับเกณฑ์ชะตาเนี่ยถ้าเกิดเดินทางไปไหว้พระสวดมนต์ภาวนาท่องเที่ยว นะครับไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้พระใหญ่ในโบสถ์พระประธานพวกนี้ดีนะ ถ้าจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อหางานใหม่หาโปรเจกต์วิ่งเต้นหา connection จังหวะนี้สัปดาห์นี้เลยครับสวะจับสัปดาห์นี้เลยพิจิก นะครับพูดคุยหาหาคนที่มีความรู้หาคนที่ช่วยเหลือเราเรื่องหน้าที่การงานได้เกณฑ์ชะตาเนี่ยที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง โดยเฉพาะใครเป็นผู้รับเหมาใครเป็นคนวิ่งเต้นใครเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาดั้งเดิมที่มันติดขัดอยู่ งานมันยังไม่ไม่ flow เนี่ยในนี้บอกว่าสวดมนต์ไหว้พระอยู่ในศีลในธรรม นะครับไหว้พระใหญ่ไหว้พระในโบสถ์นะครับ ขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย จะดีมากคนมี connection เป็นอย่างยิ่งมีลมใต้ปีก นะครับชาวราศีพิจิกสัปดาห์นี้ อยู่บ้านไม่ได้ต้องมีเกณฑ์เดินทางถึงจะดี นะครับนะจะไปไหนก็ได้นะดีถ้าได้เดินทางดี ได้เปิดโลกทัศน์ ได้แนวคิดได้มุมมองใหม่ๆต้องหาความรู้เพิ่ม นะครับใครที่กำลังเรียนกำลังศึกษากำลังหาความรู้อะไรเพิ่มถือว่าดีใครที่จะเดินทางถือว่าดี อยู่เฉยๆดวงไม่เคลื่อนไหวสัปดาห์นี้เขาบอกว่าดวงต้องเคลื่อนไหวจะได้ข่าวดีหรือ ได้เงิน ได้โอกาสดีๆเข้ามาชาวราศีพิจิกนะ วันที่ดี มีหลายอย่างต้องเคลียร์นะ ถ้าถ้าเดินทางกลับมาก็ต้องเคลียร์นะอ่า ถ้าเป็นเคลียร์เรื่องงานเนี่ยเกรงว่ามันจะไม่เสร็จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีปัญหาที่อยากได้เงินมาเคลียร์หนี้สักก้อนหนึ่งหรือเงินมาใช้จ่ายสักก้อนหนึ่งเนี่ย อาจจะได้ไม่เต็มจำนวนแต่ได้ แต่ได้ ได้ไม่เต็มจำนวนแต่ได้ อ่ะโอเค เลขไม่ใช่เลขนะไพ่ คนรัก ถ้าคนรักอยู่ไกล เขาจะมาหาคุณ บางคนมีคนรักเก่าติดต่อมาหรือเราอยากจะติดต่อคนรักเก่าอะไรประมาณนี้แต่มองดูเราก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับคนเก่าเท่าไหร่ ยุ่งเมื่อจำเป็นแค่นั้นเอง นะครับ เกณฑ์ชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ย ถ้ามีแฟนแล้วเหมือนจะห่างกับแฟนหรือไง หรือไม่คุยกันเหมือนเดิมแปลกใจอยู่เหมือนกัน ถ้ามีรักซ้อนรักแทรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่ะถ้าเป็นคนโสดล่ะ ไพ่โสดมันขึ้นมาว่าโสดแล้วดี นะครับโสดแล้วดี ช่วงนี้นะ วันที่ดีก็จะมีวันที่สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันนี้ ถ้าจะคุยเรื่องที่เรื่องทางเรื่องเงินเรื่องมรดกทรัพย์สินเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ หา connection ดีในวันที่ผมบอกนี้นะครับ จบ สีเสริมดวงเป็นสีเหลือง สีดำพิจิกนะ สื่อนำโชคนี่ เขาบอกว่าญาติคือสื่อนำโชคพระพุทธรูปคือสื่อนำโชค ญาติก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละเป็นสื่อนำโชคชนิดหนึ่งเลย เลขหน้าไพ่ เลขเจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า